วันนี้ทีมไทยสวมชุดสีน้ำเงิน เริ่มครับทีมไทยเป็นฝ่ายเคลียร์ในครึ่งแรก เปิดโค้งเข้าไป โยนโค้งเข้ามามาไม่ถึงครับเปิดมาดีนะครับ โอ้ติดที่เสาสองเข้ากันไม่ทัน ยังเน้นลูกโด่งมงมาโหนไปหน่อยครับดวงนภาหัวหน้าทีมนะครับขึ้นมง โอกาสได้ลุ้นประตูครับเปิดเข้ามามง ต้องให้เสียครับกระโดดลูกนี้อ้าวฟาวแล้วครับฟาว
ได้โหม่งด้วยนะครับลูกเปิดเข้าไป สะบัดลูกนี้โด่งขึ้นไปครับแล้วก็เข้าไปฟาวล์ คนที่โหม่งก็คือหมายเลขยี่สิบสองครับเลทันฮวง
ยิงยาวไปข้างหน้า ว่ากาญจนา ครับศิลวันยิงไกลครับโอ้โห ไม่ตรงเปิดเข้าไปลุ้นประตูในช่วงก่อนหมดเวลา บอลโด่งครับโฉบเข้ามา ว่านี่โฉบเข้ามาบังผู้รักษาประตูนะครับยังได้อยู่ ครึ่งหลังเวียดนามเคลียร์เริ่มเล่นครับ เหงียนทิลิว เราตัดได้ครับศิลวันให้ กาญจนาเกี่ยวได้เอาครับเข้าซ้ายกาญจนาลุยเอ้าเลือกกาญจนายิงเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เราได้ประตูขึ้นนำจากกาญจนาสังเงินนะครับ โอ้โหได้ประตูนำเร็วเลยนะครับในช่วงสองนาทีเท่านั้นครับสองนาทีเศษ
ครับ บอลมาจากหมายเลขเจ็ดศิลาวันนะครับแล้วก็ไปที่กาญจนาลูกคุกติกครับแต่ว่า แก้ไขได้แล้วก็นิ่งพอครับที่จะยิงลูกนี้เข้าไป
กองเชียร์ทีมไทยรวมทั้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับชูมืออยู่บนอัฒจันทร์ดูนะครับ
นี่ครับ กาญจนาแตะมาจังหวะนี้ โดนสไลด์ครับแล้วบอลเป็นใจครับกระเด้งหน้าแข้งกาญจนามาตกข้างหน้าพอดีเหลือเวลาให้เลือกมุมเยอะเลยครับ เลือกเสาสองครับมุมกว้างครับแล้วก็ยิงเข้าไป
กาญจนาไล่บีบมาเปิดหลุดมาลูกนี้วราพรออกมาโอ้โหอ่านเกมสุดยอดครับ ไปติดผู้เล่นของเวียดนาม กลางว่างระวังยิงไกลเหมือนกันนะครับนี่ครับเขายิงไกลแบบหยอดๆแต่ว่าโด่งข้ามคานไปเยอะ วารุณีคืน ไปเลยครับกาญจนา กาญจนาเปิดเข้ามา เอ้าเข้าไปเลยครับเข้าไปหรือยังครับยิงซ้ำอีกทีหนึ่ง ผู้ช่วยผู้ตัดสินชี้เข้าเลยครับเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหเปิดลูกนี้ซ้ายเข้าประตูไปเลยครับกาญจนา สองศูนย์ครับเพราะว่าผู้รักษาประตูดังทีตรินนั้นไปคว้าบอลออกมาจากเส้นดูครับ
ครับเตะผิดเหลี่ยมนะครับกลายเป็นดีครับโอ้โห ปัดนะครับตกข้ามเส้นเข้าไปแล้วครับ ดูนะครับ เปิดลูกนี้ผิดเหลี่ยมครับกาญจนาตั้งใจจะเปิดแน่นอนครับ โอ้โหเสียท่าครับผู้รักษาประตูดังทีตริน
นี่ครับ ผู้จัดการทีมนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำแล้วก็คอยขยับช่วยกัน เวียดนามลุยขึ้นมายิงปัดแล้วโอ้โห แม่วราพร ปัดบอลลอยไม่ไปไหนครับคว้าไว้ได้
นิ่งครับแล้วตำแหน่งยืนดีครับวราพร โล่งๆเลยครับยิงลูกนี้ ไปตรงตัววราพร
ยิงแรงนะครับเหงียนทิงเงียดดูครับ ก็ขยับออกตัวด้วยความเร็วแล้วเพื่อนก็เปิดให้ที่คุณเติมขึ้นไปมงไม่ถึงมา ช่วยกันเติมดีครับ เข้าไปเตือนทั้งสองฝั่งนะครับ ตรันทิองก็เปิดเข้าไปมงเอ้ารับโอ้โห มงผิดเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นการมงสกัดผิดเหลี่ยมไม่ทราบว่าเป็นดารัตหรือเปล่าดูครับ ไม่ใช่ดารัตแต่ว่าเป็นเพื่อนทีมไทยครับ
ครับ ดีนะครับเปลี่ยนทางไม่มากครับแล้วมาเบาครับวราพร
ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก แม้ว่าจะเป็นทีมหญิงก็ถือว่าเป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับเวียดนามยังมีโอกาสกับยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเลยครับเข้าเลย โอ้โหยิงลูกนี้ต้องยอมครับ ว่า ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับ ซัดด้วยซ้ายลูกนี้เช็ดคานเข้าไปเลยครับเหงียนทีดุง ตัวสำรองครับ เอาครับช่วงเวลาที่เหลือนี่โอ้โหกดดันเลยครับ เขาต้องมีสมาธิ แม่ดูครับยิงลูกนี้หนักมาก
เท้าซ้ายครับ โอ้โหแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับวราพรหมดสิทธิ์ครับ
ถ้าเขาเจาะไม่ได้แต่ว่าเขายิงไกลลูกนี้มากยิง โอ้โหยิงได้เฉียบขาดมากนะครับเหงียนทีดุงเอาครับ เวียดนามเปิดเข้าไปมงครับสรัตมา แล้วสองเขามีล็อกหลบต้องระวังครับเขายิงโอ้โห มา โอ้โหดีที่ไม่โค้งเข้าประตูครับโอ้โห
ครับ พรวดเข้าไปนะครับโดนหลอก อ่าพอล็อกมานี่เห็นประตู มุมกว้างเลยครับแต่ว่าปั่นโค้งไม่ตรงเองครับล็อกสวยเลยครับจังหวะนี้ อือหือ แม่เข้า
หมดเวลาครับโอ้โห เราทำได้ครับทีมไทยทำได้ครับ เอาชนะเวียดนามสองต่อหนึ่งครับ
ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วครับที่แคนาดาครับปีหน้า นะครับ
Việt Nam một,
ประวัติศาสตร์ครับ
Thailand hai.
วงการฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลหญิงได้ไป
Trận đấu kết thúc tỷ số là Việt Nam một, Thái Lan
เล่น ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วครับ
ก็ต้องชื่นชมนะครับความพยายามความทุ่มเทนะครับทั้งทีมครับทั้ง
hai.
เจ้าหน้าที่ทีม
Japan and China P R
ที่บุกไปเอาชนะเวียดนามถึงถิ่นเลยนะครับสองต่อหนึ่งแล้วทีมกันคือได้ไปฟุตบอลโลก
Kính thưa quý vị,
รอบสุดท้ายนะครับ
diễn ra vào lúc mười bảy giờ mười lăm ngày mai giữa hai đội Nhật Bản và Trung Quốc.
โอ้โหนี่ครับ ทีมไทยหลังจากที่ครองเหรียญทองซีเกมส์ที่เมียนมา ตอนนี้บุกไปชนะเวียดนาม อีกครั้งหนึ่งครับชิงเหรียญทองที่เมียนมาก็กับเวียดนาม
ครับ
อันนี้เป็นการเอาชนะ เวียดนามและ ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับปีหน้ากลางปีครับมิถุนายนถึงกรกฎาคม กลับมาก็ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ เงินรางวัลอัดฉีดตามที่เป็นข่าวนะครับ สองหนึ่งครับไทยชนะเวียดนาม คว้าที่ห้าบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ ติดหนึ่งในห้าทีมที่ไปฟุตบอลโลก ที่แคนาดาครับ มา ในสนามก็ฉลองกันนะครับ ก็เป็นทีมไทยชนะนะครับบรรยากาศก็เห็นไกลๆครับถ้าเวียดนามชนะนี่อาจจะได้เห็นกันใกล้ๆ